สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ Over Top Up นะครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ทางร้านรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ ใครที่กำลังติดปัญหาในการหาทองรายสัปดาห์เพื่อบริจาคเข้าแคน สามารถทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน สวัสดีชาว mir โฟร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ สองร้อยสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นเหมือนกันว่า เอ๊ะ ราคาของที่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพาไปส่องแป๊บหนึ่ง นี่นะ อันนี้ก็คือราคาของของที่นี่ จะเห็นว่าราคา Dark Steel ตอนนี้อยู่ที่กล่องละ สิบสาม ทอง แล้วก็พลังงานอยู่ที่กล่องละ ยี่สิบ ทอง ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของราคาสมุนไพร ใครที่เป็นพ่อค้าขายผักอยู่ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้สมุนไพรแดงนะ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเป็นสมุนไพรสีเขียว อันนี้พวกแร่หินแดง นี่ราคาก็จะประมาณนี้ เอ๊ะ แต่ว่าอันนี้ทำไมมันแพงกว่าอันนี้วะ ทั้งๆที่อันนี้มันหายากหรือว่าเป็นเพราะเราสามารถไปหาได้ในป่าปาล์ม อืม ถ้าไปหาในป่าปาล์มเนี่ยมันจะได้เยอะพอสมควรเลย ไอ้แร่ตัวนี้สีฟ้านะ ถัดลงมาเนี่ยนี่ไง อันนี้สมุนไพรสีเขียว ราคาก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นอกจากของในตลาดจะราคาร้อนแรงแล้ว สงครามที่นี่ก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน ผมจะพาส่อง clan ที่นี่นะ ตอนนี้ clan อันดับหนึ่งก็คือ Oasis แล้วก็ clan จีน เนี่ยอันนี้พวกผมอยู่อยู่ clan นี้นะครับ แต่ว่าตัวผมเนี่ยอยู่ clan เนี้ยโออีล่า น่าจะอ่านแบบนั้นแหละ แล้วก็จะมี clan หนึ่งนะครับที่เป็น clan ของผม อ่า อยู่ไหนนอเนี่ยเออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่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  clan นี้ อ๋อ อีก clan หนึ่งนะครับ ก็คือสมาชิกบัสเนี่ยย้ายมาอยู่รวมๆกัน แยกกันอยู่นะ ประมาณ สองสาม clan อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอัปเดตเกมใหม่กันบ้างดีกว่า บอกเลยนะว่าเกมนี้เป็นเกมฟอร์มยักษ์สุดๆ คือวันก่อนผมได้มีโอกาสไปดูรายการ G Star สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นงาน Special Talk ที่ WeMade เนี่ยจัดขึ้นมา และการพูดคุยครั้งนี้นะ เป็นของค่ายที่อยู่ในเครือ WeMade ชื่อว่า WeMade X ภายในงานเนี่ยพิธีกรได้เชิญทีมผู้พัฒนาของค่ายขึ้นมาให้รายละเอียดสำหรับเกมฟอร์มยักษ์ที่กำลังจะเปิดตัวในต้นปีหน้านี้แล้ว และจะเปิดเผยรายละเอียดของเกมเนี่ยในรายการนี้เป็นรายการแรกด้วย ในช่วงต้นของรายการนะพิธีกรเนี่ยก็เกริ่นนำมาก่อนเลยว่า WeMade เนี่ยก่อตั้งมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะ และเป็นค่ายแรกที่ประสบความสำเร็จในการทำเกม Play to Earn เกมที่สร้างชื่อเสียงให้กับพวกเขาเนี่ยก็คือเกม mir โฟร์ และยังพัฒนาต่อไปไม่หยุดจนถึงทุกวันนี้ ตามมาด้วยโปรเจกต์ที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือเกม Mir M ซึ่งตอนนี้เปิดให้บริการที่เกาหลี และกำลังจะเข้าประเทศไทยเร็วๆนี้ หลังจากพิธีกรเกริ่นนำเสร็จก็ได้เชิญหัวหน้าทีมผู้พัฒนาของ WeMade X เนี่ยขึ้นมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเกมใหม่ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า Night Crow ต่อมาพิธีกรก็ยิงคำถามใส่ผู้พัฒนาเลยนะว่าฉันได้ดูตัวอย่างวิดีโอเกม Night Crows แล้วมันทำให้รู้สึกเหมือนกำลังชมภาพยนตร์อยู่ และหลังจากฉันดูจบเนี่ยฉันมีคำถามอยากจะถามคุณมากมาย เราไปเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยละกันที่พิธีกรเนี่ยทำการถามผู้พัฒนาเขาถามว่าเกม Night Crows เนี่ยเป็นเกมแนวไหน ผู้พัฒนาบอกว่าฉันจะตอบยังไงดีมันเป็นอะไรที่อธิบายค่อนข้างยากเพราะวิดีโอที่เอาออกมาให้ได้ดูกันเนี่ยมันยังบอกอะไรไม่ได้มาก สำหรับในวิดีโอเปิดตัวเราก็จะได้เห็นสองฝ่ายเนี่ยกำลังสู้รบกันอยู่ ซึ่งแน่นอนว่ายังไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร จากนั้นภาพจะตัดมาที่นักรบคนหนึ่งคนนี้มั้งที่น่าจะชื่อว่าไนโคร และคิดว่าน่าจะเป็นตัวเอกของเรื่องที่จะพาเราไปผจญภัยในดินแดนที่สวยงาม เนี่ยในตัวอย่างเขาก็เผยให้เห็นพื้นที่ต่างๆภายในเกมนะซึ่งที่นี่แหละน่าจะเป็นที่ที่เราจะต้องผจญภัยตั้งแต่ต้นจนจบ จะว่าไปแล้วไนโครก็เป็นอัศวินผู้กล้าคนหนึ่งเขาน่าจะกำลังตามหาอะไรสักอย่างอยู่ และในตัวอย่างเหมือนเขาเผยให้เห็นอีกนิดนึงนะว่าถ้าเราได้บังคับตัวละครนั้นแล้วเกมจะเป็นไปในรูปแบบไหนเห็นไหมว่ามันจะมีการเดินบนหลังคาแล้วจากนั้นภาพก็จะตัดไป ผมคิดว่าภาพที่เดินบนหลังคาเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเล่นมากๆเลยนะถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับทุกคนนอกจากจะมีการวิ่งเดินบนหลังคาแล้วยังเผยเห็นว่าตัวละครเนี่ยมันสามารถเหาะได้ด้วยนะเห็นไหมว่ามันจะมีคล้ายๆลักษณะเหมือนเครื่องร่อนอยู่บนหลังนะครับ และยังมีการเผยให้เห็นตัวละครผู้หญิงซึ่งดูแล้วน่าจะเก่งพอสมควรเลยแน่แอบชอบแล้วใช่ไหมและไม่ใช่ว่ามีแค่คนเดียวนะมากันถึงสองคนด้วยกัน หรือว่านี่จะเป็นอาชีพที่มีให้เลือกภายในเกมกันแน่ จากนั้นเกมจะเผยให้เห็นอาวุธ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีแค่ดาบแต่น่าจะมีธนูให้เลือกใช้ด้วย ที่สำคัญมีหายตัวด้วยนะและยังมีการใช้คาถาอาคมเรียกสายฟ้าออกมาฟาดฟันศัตรู ศึกใหญ่ของสงครามครั้งนี้น่าจะเป็นเจ้ายักษ์ตัวนี้แหละ จากนั้นภาพเนี่ยก็จะตัดจบไป และเผยให้เห็นวันเปิดตัว ซึ่งก็คือเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง อ่ะทีนี้ยังไม่จบนะ เหมือนกับว่าพิธีกรเนี่ยเขาอยากจะรู้จริงๆว่าตกลงเกมแนวเนี้ยมันเป็นเกมแนวไหนกันแน่ คุณจะบอกฉันได้หรือยัง ผู้พัฒนาบอกว่าเกมเนี้ยจะถูกสร้างขึ้นด้วย Unreal Engine ห้า เฮ้ยทุกคน ถ้ามันไปถึงระดับ Unreal Engine ห้า เนี่ย มันเทียบเท่ากับ พี เอส สี่ หรือ พี เอส ห้า เลยนะ เพราะเกมของ พี เอส ห้า ทุกวันนี้มันขับเคลื่อนด้วย Unreal Engine ห้า แสดงว่าภาพเนี่ยต้องสวยงามอย่างแน่นอน และผู้พัฒนาได้กล่าวต่อไปอีกว่าเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นั่นก็คือคล้ายๆกับ mir โฟร์ นี่แหละตะลุยไปในโลกกว้างนะครับ และโดดเด่นด้วยระบบการ พี วี พี เขาบอกว่าความคืบหน้าต่อไปจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับอาชีพภายในเกม แปลว่า สาม ตัวละครที่พวกเราเห็นในทีเซอร์เนี่ย นั่นน่าจะเป็นอาชีพที่จะมีให้เลือก ผมว่าฟันธงแน่นอน ทีเนี้ยพิธีกรก็ได้ยิงคำถามต่อไปอีกนะว่า ในฉากสุดท้ายเนี่ยของวิดีโอมันมีการบินไปบินมา แสดงว่าภายในเกมตัวละครสามารถบินได้แบบที่เห็นใช่ไหม ผู้พัฒนาก็ได้ตอบว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในช่วงของการพัฒนา คือมันเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี และดำเนินเนื้อเรื่องอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างมากๆ ฉันอาจจะทำให้มันเป็นเครื่องร่อนซะมากกว่า รวมไปถึงการกระโดด การพุ่งตัว สิ่งเหล่านี้จะให้การ พี วี พี เนี่ยสนุกขึ้น พิธีกรก็ได้ถามต่อไปอีกนะว่าพื้นที่ต่างๆที่เห็นในวิดีโอเนี่ยตกลงมันคืออะไรกันแน่ ผู้พัฒนาบอกว่ามันคือสนามรบ ภาพที่ทุกคนเห็นในวิดีโอเปิดตัวทุกพื้นที่ มันคือสถานที่ที่จะให้พวกคุณเนี่ยมาสู้รบกันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งสูงสุดภายในเกม อ้อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเกม Night Crows เนี่ยจะมีระบบบล็อกเชนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ และในเมื่อเป็นของค่าย WeMade เราก็ยังคงต้องวนเวียนกับเหรียญ wemix เนี่ยไปอีกนานพอสมควรเลย ยังไงรอดูวิดีโอเปิดตัวรอบต่อไปของเขาละกัน น่าจะได้เห็นรายละเอียดของเกมเนี่ยมากขึ้น อ่ะ ทีนี้กลับเข้ามาที่เกม mir โฟร์ กันบ้างนะ ตอนนี้ที่ สองศูนย์สี่ นะครับ สงครามค่อนข้างจะหนักหน่วงเอาการเลย ตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยผมยังไม่ได้เก็บเลเวลเลยนะ คือเก็บเนี่ยก็โดนอุ้มตลอดนะ ไม่สามารถที่จะเก็บได้ ถ้าหรูที่สุดก็คือไปเวลบนจัตุรัสห้องประสบการณ์ แต่อยู่ได้สักพักก็เอามาละทยอยมาทุกห้านาที <laughs> ก็คือเหมือนไม่ได้เวลนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเรา move ไปที่ห้องฝึกฝน อันเนี้ยอย่าเรียกว่าคนเลย เรียกว่าหนอนดีกว่า เราแทบไม่ได้ตีม่อนสักตัว และอีกสิ่งหนึ่งที่ได้รับเลยตลอดตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็คือหลุมศพเนี่ย หลุมกู้ อี เอ็กซ์ พี มันจะเป็นในลักษณะเนี้ยทุกวันเลย และนี่ขนาดผมใช้พรมังกรเหมียวแล้วนะ มันก็ยังเป็นแบบเนี้ย เก้าทับสิบ แปดทับสิบ มีวันไหนที่ต้องไปกิจกรรมเนี่ย อย่าง อย่างตีเหมืองหรือไปแย่งบอลโลก ลงลับแล ลงจัตุรัส มันมันเกินก็มีนะ คือกู้ด้วยทองแดงเนี่ยไปหลายหลุมแล้วนะครับ ทั้งกู้ด้วยพรมังกรเหมียวก็แล้วนะ ไม่พอนะครับ มันก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราต้องพัฒนาตัวละครขึ้นไปอีกขั้นแล้วล่ะ ผมก็เลยเอามังกรแดงที่เก็บสะสมมาจากเซิร์ฟ สี่สิบสาม เนี่ยมาทำการปลดผนึกเรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่ผมแลกไปก็คือคัมภีร์แดงสองเล่ม ไม่รู้ว่าสองเล่มที่จะได้เนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นเล่มไหน แต่ขออย่าได้เป็น skill ulti เลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ผมอยากได้ของมายัดคัมภีร์ ผมก็เลยจะทำการสุ่มกรงเล็บเพื่อให้ได้กรงเล็บเขียวไปตียัดคัมภีร์นั่นเอง นอกจากกรงเล็บเขียวแล้วก็จะมีในส่วนของสุ่มคัมภีร์ ในเมื่อเราจะเปิดคัมภีร์แดงใช่ไหม เราก็ต้องเตรียมคัมภีร์ไว้ให้พร้อมนะ เผื่อมันได้สีฟ้ามาผสมเพิ่มอีก ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไปเริ่มกันที่การสุ่มคัมภีร์กันก่อนเลย นี่นะเราก็ไปที่หัวข้ออัญเชิญนะครับ แล้วก็มาที่คัมภีร์ skill ตอนนี้แต้มสัญญาใกล้จะครบแล้วล่ะ ถ้าสุ่มวันนี้อีกสิบรอบก็น่าจะขึ้นเป็นแปดร้อยกว่าแต้ม ไปไปเริ่มกันที่รอบแรกกันเลย ทันทันตึม เอ้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าที่เซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันจะปรากฏคัมภีร์แดงหรือไม่นะครับทุกคน นี่เอาละนะหนึ่งสองสามป้าบ เอ้ย อ๋อหายากนะครับยังไม่ใช่คัมภีร์แดงนะ ไปตอนที่รอบที่สองกันเลยไป ทันทันตึม โอ้โหยังไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับเรายังมีเหลืออีกเจ็ดรอบไปตอนที่รอบที่สามกันเลยไป ทันทันตึม แล้วจะบอกว่าการมาอยู่ที่สองศูนย์สี่ถึงแม้จะใช้ชีวิตลำบากขึ้นแต่มันก็สนุกขึ้นนะครับมันได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้เจอผู้คนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆอันนี้ต้องยอมรับว่าดีมากๆเนี่ยเนี่ยทุกคนมันมาแล้วนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่ามันจะได้สีแดงหรือไม่เอาละนะหนึ่งสองสามป๊าบ โอ้โหอันหายากไม่ใช่ว่ะไปตอนที่รอบที่สี่กันเลยไป แต่นะท่านตึม เดี๋ยวเกมเมียเอ็มเนี่ยจะเปิดตัวแล้วนะรออีกนิดนึงและเจ้าเกมตัวเนี้ยมันจะใช้เหรียญ hydra ด้วยผมคิดว่าถ้ามันเปิดตัวแล้วเหรียญ hydra น่าจะราคาพุ่งขึ้นมาอีก ทุกคนทุกคนมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วดูดิดูดิตั้งแต่ย้ายเซิร์ฟเนี่ยเปิดของที่นี่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยแต่อยู่สี่สิบสามเนี่ยเกลือนะเกลือสุดๆเอาละนะหนึ่งสองสามป้าบ เอ้ยยังไม่มาอีกนะทุกคนไปตอนที่รอบที่ห้ากันเลยไป ทันทันตึม ผมเนี่ยก็เฝ้ารอวันที่ราคาเหรียญ hydra เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมาทุกคนมาอีกแล้วโอ้โหมาบ่อยมากๆเอาละนะหนึ่งสองสาม ป้าบ อือหือก็ยังเป็นหายากอยู่นะครับไปต่อกันที่รอบที่หกกันเลยไป ใช่หกไหมหรือว่าเจ็ดตันตั นตึม เนี่ยพอสุ่มหลายๆรอบแล้วก็ลืมนะครับโอ้โหรอบนี้เขียวอึดเปืดไปต่อกันที่รอบที่แปดกันเลยไป แทนแทน ตึม นี่ถ้าเหรียญ hydra เนี่ยมันราคาพุ่งขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมน่าจะแบบ วิ่งอ้อมบ้านกันเลยทีเดียวไปต่อกันที่รอบที่เก้ากันเลยไป แล้วก็ใครที่กำลังลงทุนกับเหรียญ wemix อยู่อันนี้ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าจากจากที่ผมพาอัปเดตเกมใหม่เมื่อกี้เดี๋ยวมันจะมีเข้ามาอีกเยอะพอสมควรเลยแล้วมันมีค่ายย่อยๆอีกนะนอกจาก WeMade แล้วยังมี WeMade X อีกอ่ะไปตอนที่รอบที่เก้ากันเลยไป แทนแทน ตึม ไว้เดี๋ยวจะเอากิจกรรมที่พวกเราไปแย่งบอสเหมืองแย่ง ทรัพยากรต่างๆภายในเซิร์ฟนี้มาฝากทุกคนยังไงรอดูกันได้เลยไปต่อกันที่รอบสุดท้ายนะครับรอบที่สิบไป แทนแทนตึม ถือว่ามาคุ้มอยู่นะเพราะว่ามันได้มาประมาณ สี่ห้า เล่มแล้วนะเล่มฟ้าแล้วเราก็จะเอาไปผสมอีกทีนึงอ่ะน่าจะครบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่สุ่มกรงเล็บเออผมจะหาของมายัดคัมภีร์นะครับดูว่าห้ารอบเนี่ยมันจะได้สีแดงหรือไม่เอาละนะเริ่มที่รอบแรกนะครับไป แทนแทนตึม เอ้ยไม่มานะไปต่อกันที่รอบที่สองกันเลยไป ผมเห็นหลายคนในแคลนนะครับคือบางทีกดใบเดียวอ่ะได้ออกมาเป็นสีแดง ก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะไอเราเนี่ยสุ่มจนไม่รู้จะสุ่มยังไงแล้วมันก็ยังไม่ได้ไหนมันมาแล้วทุกคนมาแล้วหนึ่งสองสามป้าบ โอ้โหสีฟ้านะไปต่อกันที่รอบที่สามไป แทนแทนตึม นี่มาไหมไม่มานะโอ้โหแต่ว่าหลักๆแล้วของวันนี้ก็คืออยากได้สีเขียวนี่แหละไปคราฟขึ้นมาเป็นขั้นสามเพื่อเอาไปยัดคัมภีร์ตอนนี้คัมภีร์ผมอยู่ที่ระดับสี่ร้อยสามสิบแล้ว เฮ้ยใหม่แล้วใหม่แล้วทุกคน ถ้าขึ้นเป็นห้าร้อยได้น่าจะแบบพอสูสีได้ถึงแม้ว่าเลเวลเราจะน้อยเพราะว่าพออยู่เซิร์ฟสงครามแล้วเนี่ยเลเวลมันถูกสตาร์ฟเอาไว้เลย เอาละนะทุกคนหนึ่งสองสาม ป๊าบ เอ้ยเมื่อกี้มันแบบส่องแสงเหมือนของแดงเลยอ่ะเอารอบสุดท้ายนะไป แทนแทน ตึม เอ้ยโอ้โหโอ้ยังมาอยู่ยังมาอยู่เฮ้ยเซิร์ฟนี้ได้ของดีบ่อยมากเลยนะอยู่ที่นู่นเนี่ยแทบไม่ออกนะครับ เอาเลยนะหนึ่งสองสามป้าบ โอ้โหก็ยังเป็นหายากอยู่ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาสร้างของไปพร้อมกันเลยอันดับแรกนะไปที่หัวข้อผสมมันก่อนคัมภีร์วิชาสามร้อยสิบสี่เล่มดูว่าจะได้ฟ้าในกี่อันแต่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 โอ้โหหนึ่งสองนี่แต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 ่โอ้โหอีกหนึ่งนี่เอาอีกเอาอีกแต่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 เอ้ยไม่ได้นะแต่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 โอ้โหมาอีกหนึ่งนี่แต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 ่โอ้โหอีกหนึ่งนี่ก็ยังถือว่าเกลืออยู่นะจริงๆมันควรจะออกมาแบบสองสามเล่มอะไรแบบเนี้ยแต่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 โอ้โหมาอีกหนึ่งนะครับเฮ้ยมันไม่ได้อันตีเลยอะอยากได้อันตีอะนี่นี่นี่แน่ เอาอีกเอาอีกแต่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  โอ้โหสายฟ้าแล้วเอาอีกเอาอีกยังไม่หมดยังไม่หมดเอ้ยมาอีกสองเล่มนี่แน่นี่แน่เอ้ยนี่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 เอาหมดแล้วนะครับทีนี้อยู่ในคลังผมยังมีอีกนะเอ้ยไปดึงออกมาก่อนดึงออกมาก่อนอ๋อแล้วก็กรงเล็บฟ้าไอ้กรงเล็บเขียวนะผมจะทำการ สร้างอันนี้ขึ้นมานี่ดึงออกมาเลยทุกคน เยอะมากไม่รู้ว่าเตาจะแตกไหมการผสมรอบนี้ เหมือนกับเคยผสมไปรอบก่อนหน้านั้นมันได้ สิบห้าทับยี่สิบห้า หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดหรืออาจจะได้คัมภีร์แดงอีกเล่มก็ได้ ดูนี่นะครับทุกคน นี่นี่ ดึงออกมาดึงออกมาแล้วก็หลังจากนั้นเราทำการปลดผนึกเจ้าตัวนี้ก่อน ตืบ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  นี่มันจะใช้แต้มทั้งหมดหกร้อยแปดสิบเจ็ดเล่งไปเลย เล่งไปเลยเอาละนะจะเปิดแล้วนะหนึ่งสองสาม ป้าป้าบเอ้ยได้อะไร แห่งการบินถลาซ้ำไหมวะแล้วอีกเล่มได้อะไรอ่ะ ได้อะไรเอ้ยอะไรอะไร แห่งการพุ่งหอกอ้าวพุ่งหอก พุ่งหอกซ้ำนี่หว่าทุกคน อ้าวเห็นไหมวิชาไม่ขึ้นเลยอ่ะบินถลา บินถลาวิชานี่นะ บินถลาอันนี้หรือเปล่า นี่บินถลาแสดงว่าต้องหาอีกหนึ่งเล่มอ่ะทุกคน แล้วก็ เมื่อกี้ได้อะไรนะไอ้ พุ่งหอกใช่ไหม พุ่งหอกก็ต้องหาอีกหนึ่งเล่มโอ้โห ความซวยบังเกิด แบบเนี้ยหายากนะ ต้องหาอีกหนึ่งเล่มนะถึงจะขึ้นขั้นเก้าได้แล้วก็ อันที่มีอยู่มันสามารถไปยัดคัมภีร์ได้ไหม เฮ้ยอันนี้ยัดได้ทุกคน จู่โจมสายฟ้าแลบเออยัดลงไป แล้วก็อันนี้อีกจู่โจมสายฟ้าแลบอีก เฮ้ยยัดอันนี้ก่อนดีกว่า นี่เพราะว่าถ้าได้ศิลาเหลืองมาเนี่ย ก็น่าจะ ขึ้นมาอีกหนึ่ง status หมดยังหมดยังหมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้ว อ่าทีนี้เราไปที่หัวข้อผสมกันดีกว่า ดูว่าฟ้าครั้งเนี้ยจะได้หรือไม่เราขาดอีกสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอดีเป๊ะนะครับเตาแตกนะโอเคหนึ่ง สอง สามป้าบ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  เฮ้ยทุกคนไม่ติดแดงสักเล่มเลยอะแต่ว่าเตาแตกเอาละนะลุ้นเตานะครับ one two three เอ้ยอะไรเนี่ยการโจมตีไอยะไอยะ เฮ้ย ไอยะไอยะคืออะไรอะ <laughs> การโจมตีไอยะ เฮ้ยอะไรวะ ทุกคนมันคืออะไรอะ เดี๋ยวนะ อ๋อจู่โจมบทขยี้นะครับก็ยังไม่ได้อีกอยู่ดีอ่ะ อืออะไรมันจะขนาดนั้นถ้างั้นเราลองผสมอีกรอบไหมดูว่ามันจะติดแดงไหมนะมันจะได้อีกสักกี่แถวกันเนี่ย เฮ้ยได้อีกสามแถวอ่ะเอาละนะหนึ่งสองสาม โอ้โหก็ยังไม่ได้อีกนะ จู่โจมสายฟ้าแลบ เฮ้ยจู่โจมสายฟ้าแลบ มันสามารถยัดคัมภีร์ได้อีกนะผมเห็นอยู่ ดูนี่นะจู่โจมสายฟ้าแลบนี่มันยัดได้อีกนะครับอ่ะยัดลงไปเฮ้ย อ๋อโอเค นี่ยัดลงไป ทีนี้ ผสมครับผสมน่าจะได้อีกรอบหนึ่งอยู่ เอารอบหนึ่งก็เสียวได้ นี่นะ หนึ่ง สองสาม อืมเห็นหรือยังครับว่า rate การผสมคัมภีร์ skill เนี่ยมันค่อนข้างจะยากพอสมควรทีนี้เราไปที่หัวข้อสร้างกันดีกว่า ผมจะทำการสร้างกรงเล็บขึ้นมานะครับ เอ่อนี่นี่นี่หัวข้อสร้างแล้วก็ไปที่เขียว อันที่จะสร้างก็คืออาวุธรอง นี่เราจะสร้างขั้นสามอันนี้ทั้งสองอันเลย ปาบ ปาบขั้นสองแล้วนะ เออ แล้วก็ต้องสร้างอันนี้อีกปาบ ปาบ อืมเป็นขั้นสอง เอาปาบนี่ได้มาแล้วขั้นสามหนึ่งอัน แล้วก็สร้างนี้อีกหนึ่ง สอง สาม สี่นี่สร้างเลยนี่ นี่แล้วก็ นี่นี่นี่หลังจากนั้นเราก็ไปที่คัมภีร์โบราณ ดูนี่นะเห็นไหมครับว่าบวกหก ดูดูดูดิอันนี้มันมันได้เยอะจริงๆนะหนึ่งสองสามสี่ห้ายัดได้อีกห้าเล่มเลยนะ โอ้โหแต่ดูว่ามันจะสามารถบวกติดหรือไม่ เราจะไปที่บวกสี่ก่อน ปื๊ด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 อ่า ทีนี้เราก็ลองบวกดูนะว่าติดไหม อ่า อันนี้ได้บวกสี่ยังไม่ติดนะ นี่ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็ถอยลงมา เออ ไม่งั้นก็เสียของฟรีนะ เสียดายหินนะ มัน มันไม่ติดกระโดดนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย เออ บวกไป อ้าว ติดเสยได้บวกหกแล้วทุกคน เฮ้ยอ่ะ บทจะได้ก็ได้ง่ายๆนะ แล้วเราก็บวกไปอีก บวกไปอีก อืม เนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย ไม่ได้ได้ง่ายๆนะ เออ แต่ดีแต่ว่าของเขียวเนี่ยมันไม่เปลือง dark ไง เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ย อ้าว ติดเสยอ่ะ โอ้โห เนี่ยยัดลงไปได้แล้วนะ สองอันเนี่ย เออ ยัดลงไปนะครับทุกคน นี่นี่เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เออ มันได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ นี่ ยัดลงไป แล้วก็ยังอีกสองแถวอ่ะ อืม เราต้องไปสร้างอีกเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ย เออ อาวุธรองนะครับ เอาเออ เออ ต้องสร้างอีกอย่างละสี่อ่ะ แล้วก็ต้องเผื่อแตกด้วยนะ ถ้ามันแตกเนี่ย อืม เอา เอาเข้าไป เออ เออ เอาสร้างอีก เออ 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 เอา ยังไง บวกไปอีก เออ เออ นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว จากนั้นเราก็ไปทำการตีบวกเหมือนเดิม ปาบ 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 อืม มาแล้วนะครับทุกคน นี่ เอ้ย ไม่ติด เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ แสดงว่าถ้าเรามีกรงเล็บเขียวนะครับ เอามาตีบวกได้นะ แล้วก็เอาไปยัดคัมภีร์ อืม นี่ บวกห้า อ้าว โอ้ย เมื่อกี้ลืมบวกไอหินเขียวซวยเลย โอ้ย ขาดแต่โม <laughs> เสียของเลยอ่ะ เออ ไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นว่าน่าจะหมดเท่านี้แหละ สำหรับวันนี้ ก็เลยไม่ได้อัพสัก skill เลย ต้องรอได้ซ้ำอีก skill หนึ่งนะครับ ถึงจะสามารถอัพได้ หมดแล้วอ่ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว bye bye